พี่น้องที่เคารพครับ เราเจอกัน ทุกปีต่อเนื่องกัน ต่างสถานที่ต่างรูปแบบ จนถึงปีนี้เป็นปีที่ 14 แน่นอนครับ ทุกปีก็ยืนอยู่บนท่ามกลางความเจ็บปวดหยดเลือดชีวิตอิสรภาพและคราบน้ำตา ของพวกเราที่กอดคอต่อสู้กันมา แต่ว่า ถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่ง เพื่อให้ขวัญและกำลังใจนี้ยังดำรงอยู่ และเพื่อให้การต่อสู้และเสียสละ ของพี่น้องเราผู้จากไป ยังคงรักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีเอาไว้ได้ ผมว่า คนเสื้อแดง อันไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลนะครับ ไม่ได้หมายถึงนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อที่เป็นคนเสื้อแดง นายแพทย์เหวงหรือใครต่อใครแต่ละคนที่อยู่ตรงนี้ หรือไม่ได้มาที่นี่ แต่คำว่าคนเสื้อแดงของผมนี่หมายถึง ขบวนคนจำนวนมหาศาลของประเทศ ที่ตัดสินใจประกาศการต่อสู้ แล้วก็แลกชีวิต แล้วเดินทางร่วมกันมา ผมว่ามาถึงตรงนี้ คนเสื้อแดงในความหมายนั้น สัมผัสชัยชนะ ทางการเมืองอย่างมีนัยยะสำคัญตรงที่ว่า ไม่ว่าใครจะคิดยังไงทางการเมือง ไม่ว่าใครจะยืนอยู่มุมไหนทางการเมืองและไม่ว่าพรรคการเมืองไหน จะอยู่ในสถานะใดทุกคนทุกฝ่ายทุกค่ายทุกพรรค ต่างแสดงการยอมรับต่อคำว่าคนเสื้อแดงอย่างชัดเจนปรากฏในวันนี้ครับ ผมไม่เห็นนะครับ ว่า คนที่ปรากฏตัว หรือไม่ปรากฏตัวแต่เคยร่วมต่อสู้กันมา แม้ว่าวันนี้ อาจจะมีมุมมองทัศนะทางการเมืองที่ต่างกัน แต่ไม่เห็นใครปฏิเสธ ความเป็นคนเสื้อแดง ไม่มีใคร ด้อยค่า ไม่มีใครแสดงออกว่าการต่อสู้เมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมา เป็นเรื่อง ที่ไม่ควรค่าแก่การยกย่องพูดถึง อย่างไรก็ตาม เราไม่ได้สู้ เพื่อหมายคว้าเอาชัยชนะแบบนี้ เราสู้ เพียงเพื่อเรียกร้อง ให้อำนาจอธิปไตยกลับคืนมาสู่มือประชาชน นั่นก็คือการเลือกตั้งทั่วไป ภายใต้ข้อเรียกร้องพื้นฐานที่สุดคือยุบสภา คนเสื้อแดง ไม่ได้สู้ว่ารัฐบาลต้องเป็นอย่างที่เราชอบเท่านั้นด้วยซ้ำนะครับ แต่คนเสื้อแดงสู้เพื่อต้องการรัฐบาลที่ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์เท่าเท่ากันและก็เลือกตั้ง อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม แต่ข้อเรียกร้องนั้น มันแลกมากับความตาย แลกมากับความบาดเจ็บเสียหาย และแลกมากับการต้องแบกรับ สิ่งที่ถูกยัดเยียด ว่านั่นคือความพ่ายแพ้ นั่นคือขบวนการเผาบ้านเผาเมือง นั่นคือขบวนการก่อการร้าย นั่นคือม็อบรับจ้างม็อบไร้การศึกษา แต่เราก็เดินหน้ากันมาจนปัจจุบัน ที่ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่า แม้แต่ ใครหลายหลายคน ที่เคยปรามาสและเหยียบย่ำการต่อสู้นี้ ก็ยังต้องแสดงออกถึงการคารวะ สดุดี แต่พี่น้องครับ การเดินทางไกล มันก็เดินอยู่บนความเปลี่ยนแปลงและไม่แน่นอน ทุกสรรพสิ่ง มันปฏิเสธกฎเกณฑ์ของความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ วันนี้เราจึงเห็น นี่เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของการจัดงานรำลึก ที่ตลอดแนวถนนราชประสงค์ เต็มไปด้วยกิจกรรมรำลึก คนเสื้อแดง ผมนับได้ไม่ต่ำกว่า4กลุ่มกิจกรรม แล้วท่านที่เคารพครับผมเดินพบปะพูดคุยทุกกลุ่ม ตั้งแต่เย็นที่พี่น้องกลุ่มหนึ่งเดินขบวนจากตรงนี้ไปที่ป้ายราชประสงค์ หัวค่ำผมเดินไปกลุ่มที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็เดินไปอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ใต้สะพานลอยถัดไป ความจริงที่ผมพบก็คือว่า ทุกคนทุกกลุ่มคนเสื้อแดงทั้งนั้นนะครับ ไม่มีใครสวมรอย ไม่มีใครปลอมแปลงตัวมา กลุ่มที่เดินถือธงอยู่ตรงนี้กลุ่มที่นั่งอยู่ตรงนี้กลุ่มที่นั่งถัดไปและนั่งอยู่ใต้สะพานลอย ล้วนแล้วแต่เป็นคนใส่เสื้อสีแดงที่ชวนกันมากินมานอนชวนกันร่วมเป็นร่วมตายที่นี่ด้วยกันทั้งนั้นเมื่อ14 ปีที่แล้ว นี่เป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ผมเดินดูตลอดแนว ผมก็สัมผัสว่า นี่แหละพี่น้องเรา นี่แหละพี่น้องกัน นี่คือกลุ่มคนที่ไม่ใช่ญาติ ไม่มีความผูกพันกันทางสายเลือด พูดให้ถึงที่สุด จำนวนมากไม่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อน แต่เพียงเพราะบางคืนมานั่งชุมนุมอยู่ติดกัน เพียงเพราะบางวันเดินขบวนไปพร้อมๆกัน เพียงเท่านั้นก็แบ่งน้ำกันกินแบ่งข้าวกันกินแบ่งคุกกันติดแบ่งความตายและก็แบกพากันมา จนจบการต่อสู้ของเรา เพราะฉะนั้น ผมยืนยันข้อเท็จจริงนี้ก่อน ข้อเท็จจริงที่สองที่ผมพบ ก็คือแต่ละกลุ่ม มีความเห็นทางการเมือง ไม่ตรงกันครับ พูดกันง่ายๆถ้าเอารูปธรรม ก็ต้องบอกว่าแต่ละกลุ่ม สนับสนุนแนวทางของพรรคการเมืองมากกว่าหนึ่งพรรค ไม่ตรงกัน ถามว่านี่ มันคืออะไร นี่คือเสรีภาพและนี่คือวิถีทางของประชาธิปไตยและนี่คือสิทธิ์โดยชอบของประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนเสื้อแดงหรือไม่ก็ตามนี่เป็นสิทธิ์โดยชอบของทุกคนครับ ท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกมีสิทธิ์ที่จะไม่เลือก มีสิทธิ์ที่จะสนับสนุนและไม่สนับสนุนพรรคการเมืองใดก็ได้ แล้วท่านมีเหตุผลของท่าน ท่านมีสิทธิ์ตัดสินใจ โดยชอบด้วยตัวท่าน ที่ผ่านมา เราเชื่อกันมาแบบนี้ ประการต่อมา ทำท่าฝนจะลงนะครับ ไอ้ไผ่น้องผมแต่งตัวหล่อรอดีดพิณอยู่หลังเวที จะพูดยาวก็เดี๋ยวน้องมันจะไม่ได้เล่นดนตรีแล้วครับ ก็เอาเป็นว่า มาถึงตรงนี้ ไม่รู้ผมจะพูด คล้ายกับที่ท่านคิด หรือท่านอยากฟังหรือเปล่า หรือไม่รู้จะพูดในสิ่งที่ ท่านพอใจหรือไม่ แต่ผมว่า ไอ้ที่คิดต่างกันทางการเมือง ไอ้ที่ชอบไม่ชอบสนับสนุนไม่สนับสนุนไม่ตรงกันทางการเมือง เป็นสิทธิ์ของทุกคนฮะ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ผมว่าความเป็นพี่น้องเพื่อนร่วมเป็นร่วมตายกันมา14 ปี ตรงนั้น อย่าถึงกับขั้น ให้มันมาลายหายไปเสียสิ้น เหตุผลเพราะว่า ชีวิตคนคนหนึ่ง ผมว่าดีไม่ดีมีเหตุการณ์เดียวนะครับที่เราจะผ่านพบเพื่อนแท้ ที่เคยเคียงข้างกันมา แบบนั้น แล้วความเป็นคนเสื้อแดง ไม่รู้นะครับ ถ้าวันนี้ผมยืนพูดอยู่ที่นี่ แล้วมันเกิดเหตุเพศภัยใดๆก็ตาม จากการกระทำของอำนาจเผด็จการอำนาจนอกระบบ ที่เข้ามารุกรานคุกคาม ผมเชื่อว่าคนที่นี่พร้อมจะปกป้องกันและผมเชื่อว่า 2-3 กลุ่มตรงนั้นก็พร้อมที่จะมาเคียงข้างกันผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับ เมื่อปี 2563 ผมถูกขังอยู่ในเรือนจำ จังหวะเวลานั้นเป็นแกนนำเสื้อแดงคนเดียวที่อยู่ในนั้น จู่ๆก็เกิดความเคลื่อนไหวของน้องๆคนหนุ่มคนสาว เขาส่งแกนนำหลักๆนักต่อสู้คนสำคัญในห้วงเวลานั้นเข้าไป อานนท์เพนกวินไม้ไผ่ แอมมี่ใครต่อใครตบมือให้กับน้องๆเหล่านี้ครับ คนเหล่านี้นอกจากไผ่ดาวดินคนเดียวนอกนั้นไม่เคยเข้าคุกไม่เคยเข้าเรือนจำแม้แต่สักนาที เมื่อเข้าไปถึง บังเอิญนะครับมันมีคนถูกขังอยู่คนหนึ่ง ไอ้คนคนนั้นก็เลยทำหน้าที่เป็นทั้งกาด เป็นทั้งพี่เลี้ยง เป็นทั้งคนแบกข้าวแบกน้ำให้ เป็นทั้งคนดูแลบริการให้ทุกอย่าง คนคนนั้นเป็นผู้ต้องขังชื่อนายณัฐวุฒิแต่เขาไม่ได้ทำในนามนายณัฐวุฒิเขาทำในนามคนเสื้อแดง เพราะเราต้อง ปกป้องสนับสนุนอุดมการณ์และจิตวิญญาณของคนหนุ่มสาว ที่เขาต่อสู้ ต่อยุคต่อเนื่องจากวันเวลาของเรา ดังนั้น ท่านที่เคารพครับ เอากันตรงๆอะ เวลาเนี้ย คนที่เคยเคียงข้างร่วมเป็นร่วมตายกันมาบางส่วนบางกลุ่มนะครับโทษนะพูดตรงๆด่ากันจนเอ่ยชื่อถึงกันไม่ได้แล้วอย่าว่าเห็นหน้ากันเลย ผมเดินอยู่ตรงนี้ เดินไปแต่ละที่ เขาก็บอกว่าเต้น ขนาดเต้นยังถูกด่าเลยเต้นรู้ไหม ขนาดเต้นนี่คนยังด่าอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้เต้นรู้ไหม ผมบอกไม่ต้องบอกแล้วครับ ตั้งแต่ปี 2550 ที่ผมเดินต่อสู้มาผมก็โดนด่าแบบนี้นี่เกือบ 20 ปีเลยครับก็โดนด่าอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นเป็นไร แล้วไม่เคยคิดจะไปตอบโต้ ไม่เคยคิดจะไปอธิบาย ไม่เคยคิดจะไปปริปากบอกใครว่ากำลังทำอะไรอยู่ และกำลังดำเนินการผลักดันเรื่องอะไรแบบไหนบ้าง ไม่จำเป็น เพราะคนเสื้อแดงเวลาเราสู้ เราไม่ได้ป่าวประกาศนะครับ คนเสื้อแดง เวลาเราเจ็บ หันซ้ายหันขวาก็มีแต่คนเสื้อแดงด้วยกัน อย่างที่วันนี้ เราหันซ้ายหันขวาก็มีแต่คนเสื้อแดงอย่างที่เราสู้กันมาแต่มันอบอุ่นมากขึ้นกว่าเพราะมีคนหนุ่มสาวมาเคียงข้างเราด้วยและเขากำลังจะรอขึ้นเวทีอยู่คืนนี้ ผมเห็นด้วยอย่างเปิดเผยและพูดตรงไปตรงมาตลอดนะครับ ว่าการนิรโทษกรรมที่คณะกรรมาธิการสภากำลังพิจารณากันอยู่ ต้องนิรโทษกรรมคดีความอันเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองรวมทั้งคดีที่ถูกกล่าวหาด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อย่างไม่มีข้อยกเว้น แล้วไม่ใช่พูดที่นี่ให้มันเสียงดังผ่านไหม พูดที่อื่นพูดมากกว่านี้อีก พูดตรงกว่านี้อีก แต่ผมก็ไม่เห็นความจำเป็นว่าผมต้องมาประกาศอะไรอยู่ตรงนี้ มันเป็นความเจ็บปวด ที่ลูกหลานคนไทยรุ่นหนึ่ง ต้องใช้ชีวิตอยู่กับโรงกับศาล ผมเนี่ย สู้มาจนถึงวันนี้ผมโดนคดีมาตั้งแต่ปี 50 ท่านเชื่อไหมครับเดี๋ยวนี้ผมยังสู้คดีปี 52 ไม่เสร็จ นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าเกือบ 20 ปีแล้วผมยังสู้คดีของเก่า นี่ผมโดนประมาณ 20 กว่าคดีนะครับ ลูกหลานบางคนนะมาโดน 30-40 คดี 50 คดี ถ้าไม่ช่วยไม่แก้ปัญหาให้ ต้องพูดกันแล้วครับน้องบางคนอายุ 20 กว่า อายุเกือบ 60 แล้วยังสู้คดีไม่เสร็จ แล้วสมัครงานก็ไม่ได้ จะบินออกไปสู่โลกภายนอกก็ติดเงื่อนไข จะใช้ศักยภาพมันสมองและพลังชีวิตที่ตัวเองมี ทำตัวเองให้แข็งแกร่งและสร้างสังคมให้มันดีกว่านี้ ก็กลายเป็นว่าต้องใช้สรรพกำลังทั้งหมดไปยืนอยู่ตีนโรงตีนศาล นี่เกือบ 20 ปีแล้วครับยังสู้คดีเก่า แล้วน้องๆปัจจุบันคนหนึ่ง 30-40 คดี ท่านคิดว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ดังนั้นผมเห็นว่า เรื่องนี้ จำเป็นต้องผลักดัน และจำเป็น ต้องแสดงความเมตตาและเคารพต่อความคิดของคนหนุ่มสาว ไอ้เมตตาอย่างเดียวเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าคนหนุ่มสาวรุ่นนี้ เขาทำในสิ่งที่ มันไม่สามารถ ที่จะเข้าใจหรือรับฟังกันได้เลย เป็นดังเช่นอาชญากร ที่รอความเมตตาจากกลไกอำนาจซึ่งผมว่าไม่ใช่ นอกจากเมตตาแล้วต้องรับฟัง แล้วก็เข้าใจความแตกต่าง เข้าใจ สิ่งที่ คนในยุคปัจจุบัน อาจจะคิดไม่เหมือน คนในวันวานในอดีตก็เป็นได้ ท่านที่เคารพครับ จริงๆวันนี้ ก็ไม่ตั้งใจจะพูดอะไรยาว จะเตรียมเพลงมา3 เพลงแบบคุณหมอก็อะไรอยู่ เพราะว่า น้ำเสียงมันสู้กันไม่ได้ ผมเป็นรองหมออยู่หลายขุม เอาเป็นว่าเท่านี้พอเพราะว่านี่ครับ ต้องให้รุ่นนี้ เขาขึ้นมาแสดงทัศนะของเขาบ้าง สุดท้ายจริงๆผมขอเวลาไม่ถึง1 นาที ในนามของคนเสื้อแดงซึ่ง แต่ก่อนเป็นแกนนำที่อายุน้อยที่สุด เดี๋ยวนี้ กลายเป็นคนอายุมาก ที่น้องๆเขาอาจจะมองเป็นคนแก่แล้วก็ได้ ผมขอใช้สิทธิ์ ของการเป็นแกนนำคนเสื้อแดงคนหนึ่งพูดแทนคนเสื้อแดงก็แล้วกันครับ ขอแสดงความเสียใจ ไว้อาลัย ต่อการจากไปของบุ้งเนติพรเสน่ห์สังคม ไม่ว่าเราจะให้ความหมาย ไม่ว่าเราจะเห็นด้วยเห็นต่างห่วงใยหรือยอมรับอย่างไรต่อการเคลื่อนไหวของบุ้ง แต่สิ่งหนึ่งซึ่งไม่มีใครในโลกปฏิเสธได้คือบุ้งไม่สมควร ตายเพียงเพราะคิดต่างจากผู้มีอำนาจ ด้วยความเคารพครับ